ตอนนี้ฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้วเนาะตอนนี้
ถ่ายยังน่ะหัวข่อย
<laughs> น้ำคือแบบเมื่อยแฮงจะเป็นลมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย
ก็บ่ถ่ายหน้ากล้องเนาะก็บ่ถ่ายกล้องหน้าเนาะ
โอ้ล้ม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 นี่
ใกล้สิฮอดชายแดนแล้ว ทาง
ยังอีกจักหลักเออยังอีกจักหลักยังอีกจักแมต
อีกประมาณ สามสี่สิบเมตร
ป้าด
โยมันร้อยเมตรเนาะ ทางเข้ามานี่จ้าจังไดเมื่อยบ่อนุวงศ์
ธรรมดา
ธรรมดาบ่โอ้อนุวงศ์ปีนี้อายุสิบเอ็ดปี ย่างสิบสองแล้ว เก่งแล้วเป็นบ่าวเลยได้นี่ นักกีฬาบานเตะโอ้สุดหล่อของแม่ได้หันพูนเขาไปเลิกๆคุณแม่ลุงยุ้ยกับลูกชายเราเอาเอาจับไปเลยนี่
เบิ้งนะฮะกวาดทางหายแป๊บเดียวเนาะกวาดทางก่อนจะย่างลงมันเหยียบลงรถเขาครึ่งไว้หายอยู่เหยียบรถ
ป้าแม่ลงค่ะมันโยบลงบักเลยละได้หลายเนาะ
แม่นมาผ้าเดี๋ยวเขาจับก็ได้
ไป บ่แล้วแม่สิตัดไปนำเห็นบ่ การตัดมันก็ลงเห็นบ่ไป
ระวังเขาครึ่งไว้หายอยู่
ไป
ลงมาลงมาอ่าเดี๋ยวเขาตัดเองผ่านแต่ก็ได้
อืม
ระวังเด้อระวังตอ
อืมทางกลับไปเลิกๆผู้นางสุภา <laughs> นางสุภานิมิตกับเท้าเพชรก้าสดใสเพิ่นทางกลับไปปูนน้ำพ่อเพิ่นผู้
ระวัง เอาทางน้ำก่อน
อ่ะลูกชายหลานนี่ทางทางให้แม่ย่างนี่ย่านแม่เหยียบน้ำว่ะลูกชายร้อยเลยทางแล้วทางผู้ไปกับพ่อกับเอื้อยปูนลุงยุ้ยอยู่เลิกๆผู้บ่เห็นลุงยุ้ยนะ
ระวังน้ำ อืม
โอ้
มา
ลุงยุ้ยนะ
ระวังน้ำ
เราเข้าไปเลิกๆผู้ผู้
เอาทาง
อ่ะ
น้ำก่อน
เอออันเดโอ้คัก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 อันนี้แหละเพิ่นว่าป่าดงดิบ
ย่างมา
ป่าดงดิบบ่ทันได้รับการพัฒนา
ย่างมาเลย
พากันทางทางให้มันซื่อนะแม่เฮ้ยเลี้ยวไปยังนี่ซื่อไปพี่ได้นี่เออพี่ได้นี่โอ้บ่เลี้ยงบ่ล้างนะนี่ซื่อไปนี่โลดนี่
หมากยังแม่
เจอ
ตายมาแล้วบอกหมาก
เออหมักไหม้ป่าได้ลูกเอ้ยหมักอันนี้หมักไหม้ป่านี่ เห็นป่ะ
ใช่แม่
เมียนให้กระหอกกระแตกินนี่เด้นี่เป็นเครือนี่
ใช่เออ
อันนี้อันนี้อันนี้บอก
ระวังระวัง
นี่ดินี่เป็นพั่วเป็นพั่วนี่ หมากยังพี่น้องผู้ใดหูจักอันนี้ฮะ นี่ จะเด็ดมันเมียนให้ นกหนูปูปีกเก็บกิน
ไปไปไปเดี๋ยว ตัดเอง ระวังตอเบิ่งเขาตัดตอก่อนโอ้ยมอ
โอ้เจ้ากับผักไปน้ำขาดนะโอ้
เจ้าก็อย่า
เห็นยังก็ก็อยากตัดแต่ก็ตัดไปโหลดนางเขา
ลองตอเด้อแม่ต้น
ย่านน้ำไม่มี
เอาโอ้คันเจ้าย่านน้ำได้ดิจะเอ้ยใกล้กันแต่แถมีดผ้าฮะ
งับไปเนี่ย
มาถือเอาธงเอานี่มาคอยสิทางมาคอยเบิ่งเจ้านี่จะจับย่างเลาะอยู่
โอ้
ถ่ายเออ
งาน
อ่าน เป็นยัง
น้ำนี่แหละนี่
บอกแล้ว
มันเกาะฮะ ผู้นั้นพันผู้นี้พัน
โอ้
เบิ่งแม่สิตัดตัวนี้โอ้ยแม่มานี่โอ้เอ๊นี่เอามานี่ผ้าน้ำเจ้านี่ คันบ่ตัดมันบ่แล้วได้นี่
มาโอ้
นี่อันนี้ มันก็บ่ได้อันนั้น คงหูที่ไปที่มาของมาถือเอานี่ ไอ้นี่
ไปถือจับโทรศัพท์ถ่าย
นี่ ถ่ายวิดีโอพร้อม จับอันนี้พร้อม
ยับแม่ยับออกเขาสิตัดนี่
เขาเป็นชาติบริปิ้น
ตัวตะบิดนี่คือว่าเป็นอุปสรรคขวางทางแถวๆเนาะ เป็นเด้อ
ป้าแม่เนื้อมันคือสีเหลืองใช่ไหมต้นต้นนี้ บ่แม่ต้นต้นนี้เนื้อมันคือสีเหลือง
แก่นอันนี้เนาะ
ตัดรถเนาะไอ้อิงบอกที่จะตัดก็ได้ให้ตัดให้ตัดต้น
แก่นขนาดต้น พี่เด้อลุงเด้อ พี่เด้อพี่เด้อ
ถ้าตัดบอกปลาต้นปลาตัดบอก
บ่ง่ายได้ เนาะไอ้แสงแก้วเนาะ แน่ หัวหน้า นำพาค่ะ อดีตพันโทแสงแก้ว <laughs> ปัจจุบันนี้เพิ่นได้เข้าสู่ระบบบำนาญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นมาเฮ็ดสวนได้ ถางป่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนได้ <laughs> เพิ่นสิทำ
แม่มันห้องเราบอกเลย
เพิ่นสิทำการผลิต
โอ
เออ้
ทางมาแบบ
เออ
มียัง
อืม เพิ่นสิมาทำการผลิตแล้วสิปลูกสิฝังแล้วจังว่ามาเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวแล้วบัดนี้
คือแบบเปื้อนหมดเลย